แม่หยุด ไปมานี่เลย
ขอโทษ
ยังอีก
โอ๊ย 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 ไม่ ไหน แกทำอะไรของแกเนี่ย โอ๊ยไม่ แม่ โอ๊ย ไอ้นะแกทำกับแม่ขนาดนี้เลยเหรอดูเลือดแม่ออกดิ แกแล้วแกทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย
แม่
บอยพาแม่ไปโรงพยาบาลหน่อย
ครับพี่ นะครับแม่
ฉันไม่อยากเห็นหน้าของแกอีก ออกไปจากบ้านของฉันอยู่นี้เลยนะออกไป ออกไปสิ
แม่ครับค่อยๆเดินนะครับแม่
เมย ในที่สุดคุณก็มาสักทีอ่ะผมผิดไปแล้วผมอยากขอโทษคุณนะ
ขอโทษเหรอ คำขอโทษของแกเนี่ย มันจะทำให้แม่ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมฮะ แกรู้ไหม ว่าแกทำให้แม่ฉันหูหนวก ทำไมแกทำแบบนี้ทำไมแกทำแบบนี้ฮะ
ผมไม่ได้ตั้งใจอะเมยเมยมาบอกอธิบายก่อนนะคือผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆอะ
แกก็รู้ว่าแม่ฉันตาบอดอยู่แล้วอะ แต่แกทำร้ายเขาจนเขาหูหนวกไม่ได้ยินแบบเนี้ย เขาอยู่ในโลกที่มืดมิดมองไม่เห็นมันก็ว่าแย่แล้วนะนะ แต่ได้ทำร้ายร่างกายเขา ทำไมเขาไม่ได้ยินนะ มันแย่แค่ไหนนะแกรู้ไหมทำไมมันทำแบบนี้
ก็ผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้นี่เมย ผมเหนื่อยผมเครียด ผมต้องทำงานทุกวันอ่ะแม่คุณก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆ ผมแค่เป็นห่วงท่านกลัวว่าท่านจะล้มกลัวว่าท่านจะเจ็บอ่ะ ผมมันเครียดสะสมคุณเข้าใจไหมผมก็เลยผลังมือไปใครจะไปคิดว่ามันจะถึงขนาดนี้อ่ะ
พลั้งมือเหรอ พลั้งมือของนายเนี่ยทำให้แม่ฉันพิการเพิ่มไง แล้วฉันจะบอกให้นะแน็ก ว่าฉันจะไม่ทนอยู่กับผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายคนที่ฉันรักที่สุดแบบนี้หรอก ฉันจะหย่า และฉันจะฟ้องร้องนายให้ถึงที่สุดเลย เตรียมเอกสารมาให้ครบด้วยแล้วกัน
ไม่อะเมย เมย เมย โอ๊ย
เมย เมยกลับมาแล้วเหรอลูก <laughs> หนูอยากกับแน็กแล้วนะ เมยพูดอะไรอ่ะ แม่ไม่ได้ยินเลย ทรมานจังเลยลูก มองก็ไม่เห็น ไม่ได้ยินอะไรเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้มีคนพร้อมบริจาคกระจกตาให้คุณประดับดวงแล้วนะครับ พร้อมผ่าตัดเดี๋ยวนี้เลย
แม่ แม่จะมองเห็นแล้วนะแม่
สวยจังเลยลูก สวยกว่าที่แม่จินตนาการไว้เยอะเลย
เราไปกันเถอะค่ะ ยังมีที่อีกตั้งมากมายที่หนูอยากให้แม่เห็น
ขอโทษครับ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ คุณหมอครับ ผมขอบริจาคกระจกตา ให้กับคุณประดับดวงแก้วมานะครับ
นะ
เมย ใครเหรอลูก ทำไมเมยร้องไห้อะลูก
ไม่มีอะไรค่ะแม่ แค่ขอทานที่ตาบอดคนนึง หนูเห็นแล้วสงสารเขาแค่นั้นค่ะ
ใจเศร้าซึมคำหนึ่งคิดถึงเธอแค่อยากรู้ตอนนี้อยู่หนใดมองย้อนไปในอดีตก็อ่อนไหวไม่เข้าใจทำไมเธอทิ้งกันเคยมันรักปักใจและภักดีมาตอนนี้กอดหมอนนอนเสียใจยืนล้มลงด้วยน้ำตาที่รินไหลไม่เข้าใจ ทำไมอะไรรักเพียงแค่เธอ คือและวันยังผ่านแต่ใจฉันยังคงจดจำทุกวินาทีที่มีเธออยู่ไกลแม้กายห่างแต่ใจยังไม่เคยไกลเพียงแค่ไม่มีเธอโลกก็ไร้แสงไฟเธอเคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันแต่ตอนนี้กลับหายไร้ร่องรอย